ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
เอาละค่ะอย่างที่เรียนไว้คุณผู้ฟังนะคะทุกๆวันอังคารเนี่ยเราจะไม่ใช่ทุกวันอังคารค่ะ เดือนนึงเนี่ย2 ครั้งนะคะจะมีช่วงของ919ทันโรคกับแพทยสภาแล้วเราก็มีการไลฟ์สดด้วยทาง Facebook นะคะ FM91 Traffic Pro เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดวันนี้นะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของถุงน้ำช็อกโกแลตหรือว่าช็อกโกแลตซีสค่ะฝากคำถามไว้ได้ทางไลฟ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นทาง1644 สวพ91ก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้เราคุยกับคุณหมอค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มานพชัยธรรมคันโทนะคะคุณหมอเป็นหัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อทางนรีเวชแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สตรีภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้รบกวนคุณหมอเรื่องของช็อกโกแลตซีสหรือถุงน้ำช็อกโกแลตโรคนี้นี่คือโรคอะไรคะคุณหมอขา
ครับ แม้จริงๆแล้วเรื่องของโรคช็อกโกแลตซีสต์หรือโรคถุงน้ำช็อกโกแลตเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นโรคยอดนิยมนะครับเพราะว่าถ้าเห็นข่าวเห็นสื่อพวกดาราพอเป็นปุ๊บจะต้องรีบออกมาประกาศข่าวว่าฉันเป็นช็อกโกแลตซีสต์2 เซน3 เซน4เซนก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเรื่องของโรคช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้อาจจะยังไม่มาด้วยเรื่องของการตรวจอัลตราซาวด์หรือตรวจภายในแล้วเจอเป็นถุงน้ำนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อาจจะมาด้วยเรื่องของภาวะรอบเดือนผิดปกติมามากนะครับเวลารอบเดือนมาเจ็บปวดนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าอาจจะมาด้วยเรื่องว่ามีบุตรยากหรือว่าอาจจะมีเวลามีเพศสัมพันธ์และมีปัญหาเรื่องเจ็บหรือแม้กระทั่ง ปล่อยใหญ่มากจนกระทั่งคลำเป็นก้อนได้ก็มีครับ
อ๋อค่ะถ้าเราเริ่มเป็นเล็กๆเนี่ยมันไม่มีอาการเตือนเลยเหรอคะว่านั่นคืออาการของช็อกโกแลตซีสต์มีอาการอะไรเตือนบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของความผิดปกติของรอบเดือนนะครับอย่างที่บอกนะครับรอบเดือนอาจจะมาเยอะขึ้นมาเป็นลิ่มเหมือนชิ้นตับนะครับมา
ค่ะ
นาน7วันแล้วก็เวลามาเนี่ยจะปวดท้องตลอดเวลาทุกวันที่เวลามีเลือดออกเลยนะครับหรือบางคนก็ไปรักษาเรื่องมีบุตรยากนะครับแล้วก็อัลตราซาวด์ตรวจพบว่ามีเรื่องของถุงน้ำช็อกโกแลตที่รังไข่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นได้หรือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์มีอาการเจ็บนะครับหรือว่าบางทีไปตรวจภายในเช็คประจำปีอย่างเงี้ยก็พบว่าคลำได้ก้อนบริเวณรังไข่เกิดเป็นถุงน้ำ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเรียนว่าอาจจะมีได้ทั้งตั้งแต่มีอาการและไม่มีอาการนะครับแต่ถ้ามีอาการก็จะมีอาการอย่างที่ผมกล่าวนำไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะส่วนใหญ่ก็จะคืออย่างที่คุณหมอบอกว่าเวลาประจำเดือนมาก็จะมีอาการปวดท้องหรือประจำเดือนมาไม่ตามรอบเดือนมาแบบไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ครับ แล้วก็มามากผิดปกติอาจจะมาเป็นลิ่มเลือดเป็นชิ้นตับให้เห็นอะไรเงี้ยครับต้องเปลี่ยนแผ่นผ้าอนามัยบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอาการปวดจะค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะปวดตลอดทุกวันที่มีประจำเดือนเลยไม่ใช่ปวดเฉพาะวันแรกๆที่มีเมน
อืมค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยผู้หญิงหลายคนค่ะคุณหมอเวลาที่ช่วงมีประจำเดือนเนี่ยจะมีอาการปวดท้องมากเลยหมายถึงว่าคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยถ้ามีประจำเดือนจะมีอาการปวดท้องแต่คนที่ปวดท้องตอนมีประจำเดือนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นช็อกโกแลตซีสต์ทุกคนอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าอาจจะเป็นพยาธิสภาพอย่างอื่นก็ได้เช่นเป็นโรคเนื้องอกมดลูกนะครับอาจจะมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แต่ยังไม่โตมากจนกลายเป็นเรื่องของถุงน้ำรังไข่นะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องของพังผืดอาจจะมีประวัติเรื่องของการผ่าตัดในอดีตหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้องมีการเกร็งนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องผูกมีลมมีแก๊สซ่านในท้องก็ทำให้ปวดมวนท้องได้เสมอเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดนะครับโดยเฉพาะอาการปวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประจำเดือนก็ควรจะไปตรวจภายในนะครับอาจจะตรวจอัลตราซาวด์เช็คดูนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีก้อนผิดปกติที่ไหนหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ที่ถุงน้ำรังไข่เป็นช็อกโกแลตซีสต์นะครับอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูกธรรมดาก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้เหมือนกัน
อืมค่ะจะทราบโดยการอัลตราซาวด์ตรวจอัลตราซาวด์นี่เราจะเห็นเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับเห็นได้ชัดเจนนะครับส่วนใหญ่บางทีการตรวจภายในก็สามารถบอกได้แล้วนะครับพยาธิสภาพแบบนี้ถ้าก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเกิน3หรือ4เซนนะครับหรือว่าผนังหน้าท้องไม่หนามากนะครับเพราะว่าบางคนหน้าท้องหนาอ้วนก็บางทีตรวจภายในก็จะลำบากการใช้ตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นการตรวจอัลตราซาวด์ผ่านเข้าไปทางช่องคลอดเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดเจนครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบว่าเราเป็นนะคะคุณหมอจนกระทั่งก้อนมันโตขึ้นเนี่ยอันนี้นี่มันจะอันตรายแบบไหนบ้างคะ
คือโอกาสที่มันจะมีปัญหาคือปนกันระหว่างมีเรื่องของเซลล์มะเร็งเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกว่า
ค่ะ
80-90% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าถุงน้ำช็อกโกแลตที่รังไข่เนี่ยมักจะเป็นเนื้องอกธรรมดานะครับที่ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรส่วนใหญ่สาเหตุการเกิดเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่เขามีความเชื่อการศึกษาวินิจฉัยเนี่ยเขาพบว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหลย้อนของเลือดประจำเดือนนะครับแล้วก็ไปแมะอยู่ที่รังไข่ทั้งสองข้างแล้วก็พอไปแมะอยู่ที่รังไข่สองข้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาการเจริญเติบโตเกิดเป็นก้อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การที่มองดูแล้วเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตเนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในถุงน้ำเนี่ยจะมีเลือดเก่าๆนะครับที่มีการย่อยสลายหรือมีการแตกจนกระทั่งลักษณะเลือดที่เกิดกลายเป็นสีแดงเนี่ยก็จะกลายเป็นดำคล้ำกลายเป็นคล้ายสีช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างหรือว่าผิดปกติอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็คือเลือดเก่าๆที่คั่งค้างแล้วก็คั่งอยู่นะครับภายในถุงน้ำที่บริเวณรังไข่ทั้งสองข้างของผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแสดงว่าไอ้ถุงน้ำที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมี แต่ว่าเลือดมันจะไหลย้อนไปขังอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่บางกรณีอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขายังเชื่อทฤษฎีอันนี้อยู่นะครับว่าเป็นเรื่องของการไหลย้อนของรอบประจำเดือนแทนที่จะออกมาทางช่องคลอดก็มีการไหลย้อนเข้าไปที่ปีกมดลูกแล้วก็ไปแมะอยู่ที่รังไข่ทั้งสองข้างครับ
ค่ะ อืมค่ะคราวนี้การรักษาแล้วคะคุณหมอเมื่อเราเจอถุงช็อกโกแลตซีสต์แล้วเนี่ยคุณหมอจะรักษาด้วยวิธีไหนคะ
ส่วนใหญ่นะครับก็คงจะต้องมีการประเมินนะครับว่า ลักษณะนะครับของถุงน้ำเนี่ยนะครับมันใหญ่โตโมโหฬารมากน้อยขนาดไหนส่วนใหญ่ถ้าเกิน 3-4 เซนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าต้องการจะรักษาเรื่องภาวะมีบุตรยากเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดนะครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็มีการผ่าตัดได้ตั้งแต่การผ่าตัดผ่านกล้องนะครับหรือการผ่าตัดเปิดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความสามารถและก็ขนาดตลอดจนพยาธิสภาพของถุงน้ำรังไข่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยก่อนที่จะมีการทำการผ่าตัดเนี่ยแพทย์ก็จะมีการฉีดเป็นลักษณะเป็นการฉีดฮอร์โมนเพื่อลดการกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
ของการที่จะเกิดการขยายหรือการเพิ่มขนาดของถุงน้ำรังไข่แล้วก็จะค่อยๆลงมือผ่าตัดนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเล็กมากๆเช่นประมาณ
อืม
1-2 เซนคนไข้อาการไม่รุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะใช้ฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนที่มาจากยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทานหรือไม่ก็เป็นยาฉีดคุมกำเนิดที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปแต่ว่าพวกนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยอาจจะไม่ดีมากเพราะว่า
ค่ะ อืม
โดยหลักการแล้วถ้ามีถุงน้ำโดยเฉพาะถ้ามีขนาดค่อนข้างใหญ่และมีอาการรุนแรงเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาภาวะช็อกโกแลตซีสต์นี้อยู่นะครับ
อืมค่ะเวลาผ่าตัดเนี่ยคุณหมอสามารถเลาะออกมาได้หมดแล้วก็ผู้ป่วยจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องพยายามเลาะออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่อย่างบางครั้งเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องมีการใช้ฮอร์โมนนะครับเพื่อช่วยในการยับยั้งไม่ให้มีการกระตุ้นให้มีการเกิดซ้ำของถุงน้ำรังไข่พวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะสามารถจะดูแลได้แต่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือถุงน้ำช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในวัยเจริญพันธุ์เมื่อรังไข่ยังทำงานอยู่ถ้าเมื่อไหร่รังไข่หยุดทำงานเช่นถ้าวัยทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุเกิน50ขึ้นไปเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะว่าการที่จะมีฮอร์โมนไปกระตุ้นในเรื่องของถุงน้ำรังไข่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือถุงน้ำช็อกโกแลตที่รังไข่เนี่ยเราจะไม่ค่อยพบในสุภาพสตรีที่เข้าสู่วัยทองคืออายุเกิน50กว่าปีขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เอ๊ะคุณหมองั้นคุณหมอพูดถึงการที่ผ่าตัดออกไปแล้วเนี่ยมันยังมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำด้วยเหรอคะ
มีสิครับเพราะว่าเรื่องของการไหลย้อนของ รอบเดือนเนี่ยนะครับจากตัวมดลูกเนี่ยนะครับผ่านปีกมดลูกไปที่รังไข่เนี่ยมันยังมีเกิดขึ้นได้ยกเว้นว่ากรณีเดียวก็คือยกผ่าตัดเอามดลูกปีกมดลูกออกไปด้วยเลยก็จะไม่มีตัวที่เป็นต้นกำเนิดที่จะให้มีการไหลย้อนของรอบเดือนเนี่ยไปแปะที่รังไข่
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นการรักษาที่ค่อนข้างหายขาดหรืออีกภาวะหนึ่งก็คือยกออกหมดเลยนะครับก็คือยกหมดทั้งรังไข่สองข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีกมดลูกตัวมดลูกปากมดลูกนี้ยกออกไปโหลดพวกนี้ก็จะเคลียร์หายไปหมดนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยสูตินรีแพทย์เนี่ยก็จะพยายามเก็บรักษารังไข่นะครับเพราะว่ารังไข่เนี่ยยังมีประโยชน์ในการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยไม่ใช่ว่าเพียงแต่มีประโยชน์ในเรื่องของทำให้มีรอบเดือนมีความเปล่งปลั่งสาวสวยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ยังช่วยในเรื่องของระบบเรื่องของน้ำตาลไขมันคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆช่วยภาวะกระดูกผุกระดูกพรุนอะไรพวกนี้ได้ด้วยมันรังไข่เนี่ยเป็นไปได้ในแนวโน้มในปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามเก็บไว้จนกระทั่งมันสิ้นอายุขัยโรงงานปิดไปด้วยตัวมันเองก็คือราวๆถ้าเป็นผู้หญิงทางเอเชียผู้หญิงไทยก็จะประมาณอายุ
อืม ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
50-51 เนี่ยนะครับรังไข่ก็
อืม
จะปิดโรงงานไป
ค่ะ คือเข้าใจว่าเลือดมันไหลย้อนกลับเข้าไปในถุงน้ำที่ทุกคนต้องมีถุงน้ำอยู่แล้ว คราวนี้ถ้าเกิดว่าเอาถุงน้ำออกไปแล้วเนี่ย ก็เลยนึกว่าน่าจะจบตรงนั้นแต่มันยังไม่หมดมันยังสามารถเกิดใหม่ได้
อ๋อจริงๆไม่ใช่นะครับก็คือการไหลย้อนของเลือดประจำเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แค่ไปแปะที่ผิวของรังไข่เนี่ยก็สามารถที่จะกระตุ้นทำให้เกิดถุงน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีถุงน้ำรออยู่นะครับ
อ๋อ
แต่ในแต่ละรอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีถุงน้ำเล็กๆที่เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นการกระตุ้นของฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรังไข่ในแต่ละรอบเดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถุงน้ำเหล่านี้เนี่ยโตขึ้นแล้วมันก็มีการสูญสลายไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของรอบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะไม่มีนัยยะสำคัญทางการแพทย์อะไรเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็มีการแตกดับไปมีการเหี่ยวมีการฝ่อของมันไปเองนะครับไม่ใช่ว่ามีถุงน้ำรออยู่แล้วมีเลือดเนี่ยเข้าไปบรรจุอยู่ในถุงน้ำนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อื
เลือดประจำเดือนเนี่ยแค่ไปแปะที่ผิวของรังไข่มันก็จะเจริญเติบโตและพัฒนาการเกิดกลายเป็นถุงน้ำเกิดขึ้นแล้วก็การมีลักษณะเป็นช็อกโกแลตเป็นไส้อยู่ข้างในภายในถุงน้ำนี้ได้เพราะว่ารังไข่จะสร้างฮอร์โมนนะครับไปกระตุ้นแล้วก็ส่งเรื่องของเลือดออกซิเจนเนี่ยไปกระตุ้นทำให้ถุงน้ำเนี่ยมันมีการ
มค่ะ
ขยายเจริญเติบโตขนาดเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมค่ะคุณหมอแล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการมีบุตรด้วยใช่ไหมคะว่าเราเป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่จะมีบุตรยากง่ายขนาดไหน
ใช่ครับ ต้องถือว่าเรื่องของภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือที่ทางการแพทย์คือภาวะ
ค่ะ
endometriosis หรือช็อกโกแลตซีสต์หรือถุงน้ำรังไข่ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสาเหตุต้นๆนะครับของการเกิดภาวะมีบุตรยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแต่งงานอยู่กินกันมามีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอนานเกิน1ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีทั้งสามีภรรยาเนี่ยและยังไม่สามารถจะตั้งครรภ์มีบุตรได้อย่างปกติเนี่ยควรจะไปพบสูตินรีแพทย์นะครับเพื่อมีการตรวจภายในอัลตราซาวด์นะครับ
ค่ะ
หาสาเหตุว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องของภาวะมีบุตรยากซึ่งต้องบอกเลยว่าช็อกโกแลตซีสต์หรือถุงน้ำรังไข่ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสาเหตุต้นๆนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องของภาวะมีบุตรยากได้ครับ
อืม อื ม ค่ะถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็นแค่เล็กๆเนี่ยก็ทำให้มีบุตรยากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีเป็นแค่จุดเล็กๆเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นจุดเล็กๆกระจายอยู่ภายในอุ้งเชิงกรานนะครับไปเกาะอยู่ที่นะครับผิวรังไข่ไปเกาะอยู่ที่ผนังของตัวมดลูกเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุในการที่ทำให้มีภาวะมีบุตรยากได้นะครับ
อืมค่ะคุณหมอคำว่ามีบุตรยากเนี่ยหมายถึง มีได้แต่ยากยากหรือว่า เปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ก็อย่างที่เรียนนะครับถ้ายังอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์นะครับยังมีรอบเดือนสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าสู่วัยทองเนี่ยนะครับแล้วมีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอนะครับ1ปีแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะตั้งครรภ์มีบุตรได้อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภาวะที่มีบุตรยากแล้วนะครับแต่บางคนนะครับต้องบอกเลยว่าอายุก็เป็นตัวอุปสรรคเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะอายุของฝ่ายหญิงนะครับผู้หญิงที่อายุเกินนะครับ30นะครับหรือแม้กระทั่งท่านเลย35เนี่ยความสามารถในการมีบุตรเนี่ยจะลดลงไปกว่า 50% นะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
อายุของผู้หญิงเนี่ยจะเปรียบเหมือนนะครับไข่ที่ตกออกมาแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเป็นไข่ที่ค้างตู้เย็นนะครับคุณภาพก็อาจจะไม่สดไม่เฟรชนะครับการที่จะปฏิสนธินะครับเจอกับอสุจิแล้ว
ค่ะ
สามารถจะไปฝังตัวแล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ได้เนี่ยอาจจะไม่ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าอย่ารอจนเนิ่นนานเกินไปนะครับถ้าปีนึงแล้วยังไม่สำเร็จนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแต่งงานช้านะครับเพราะว่าอาจจะเรื่องของนะครับความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานหน้าที่นะครับกว่าจะเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกกว่าจะแต่งงานกว่าจะเจอเนื้อคู่กว่าจะเจอคนที่ถูกใจเนี่ยปาเข้าไป35บางคนหลักสี่เลี้ยวซ้ายไปคลอง6คลอง7แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องบอกเลยว่าอายุไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลขนะครับสำหรับเรื่องของการมีบุตรนะครับถ้าต้องการจะมีบุตรสุขภาพดีแข็งแรงดีๆเนี่ยก็นะครับ1ปีถ้าไม่ประสบความสำเร็จควรจะไปปรึกษาแพทย์หาสาเหตุสักนิดหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืมสำคัญตรงที่หาคู่เนี่ยแหละคุณหมอ <chuckles> กว่า <chuckles> กว่าจะหาได้ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเลือกกันมากก็จะยากและเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยเรากำลังประสบภาวะเรื่องของเราไม่มีพลเมืองที่เกิดใหม่มากนักนะครับตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจะรณรงค์อยู่นะครับว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมีลูกเนี่ยอาจจะได้เอาไปลดภาษีเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมค่ะ
อีก 5-6 ปีเนี่ยประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ Aging Society นะครับคือ
ค่ะ
สังคมผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแต่คนแก่มีแต่คนที่ไม่สามารถจะทำงานได้ตามปกติแต่เราไม่มีคนวัยทำงานไม่มีวัยเจริญพันธุ์เลยเนี่ย
ค่ะ
ประเทศก็จะมีปัญหามากนะครับเราอาจจะต้องไปพึ่งพาหุ่นยนต์
อื ม
robot นะครับเราอาจจะต้องไปพึ่ง
ค่ะ
พานะครับสาวใช้ต่างประเทศนะครับพวกเมงกะลาบาทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าเราก็จะต้องเอาคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศ
อืมค่ะ
ความมั่นคงนะครับเสถียรภาพก็อาจจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนออกมาทางวิทยุนี้ด้วยเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าใครที่พร้อมนะครับสามารถที่จะตั้งครรภ์มีบุตรได้เนี่ยก็อย่ารอเวลาเพราะว่าอายุไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลขนะครับ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะนะคะกำลังหลับตานึกภาพกับคุณหมอว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเวลาเราจะเห็นผู้คนในเมืองหรือชนบทยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราเห็นคนเดินมา10คนเนี่ยอาจจะมีผู้สูงอายุ8คนหรือ9คน
ใช่ครับและที่สำคัญก็คือเราไม่แน่ใจว่า
น่ากลัวน่ะ
ผู้สูงอายุเหล่านี้ที่เดินผ่านไปมาเนี่ยคุณภาพชีวิตสุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเจ็บออดแอดแอดต้องวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตก็อาจจะไม่ดีและที่สำคัญถ้าไม่มีใครดูแลนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะเรื่องของประชากรเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยครับ
อืมค่ะค่ะคุณหมอเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยโอเคมีลูกยากนะคะแต่บางคนก็บอกว่า เป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้วแต่ฉันจะรีบแต่งงานแล้วฉันจะรีบแบบว่าทำยังไงก็ได้แบบว่าให้ได้ลูกมาเนี่ยถ้ามีลูกแล้วเนี่ยช็อกโกแลตซีสต์ก็จะหายไปอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องถือว่าเมื่อไหร่นะครับมีการหยุดช่วงการทำงานของรังไข่นะครับต้องถือว่าช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่นะครับประมาณ40สัปดาห์เนี่ยรังไข่มันจะหยุดทำงานสร้างฮอร์โมนไปกระตุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การรดน้ำพรวนดินจาก รังไข่ไปที่ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ
อ๋อค่ะ
โอกาสเกิดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยก็น้อยลงเพราะว่าไม่ได้รับน้ำไม่ได้รับปุ๋ยจากรังไข่เป็นระยะเวลานานกว่า40สัปดาห์พวกนี้มันก็จะเหี่ยวเฉาไปเองเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหายขาดนะครับจากโรคช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือ
อืม
endometriosis เนี่ยก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาที่เกิดการตั้งครรภ์นะครับแต่คราวนี้ประเด็นก็คือว่าการตั้งครรภ์จะเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายถ้าคุณมีภาวะเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แอบแฝงอยู่หรือแม้กระทั่งมีเรื่องของถุงน้ำช็อกโกแลตเนี่ยแอบแฝงอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอจะช่วยคุณแม่ที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์และอยากมีลูกเนี่ยคุณหมอจะช่วยโดยวิธีไหนได้มั้งคะ
ก็ถ้ามีพยาธิสภาพนะครับมีขนาดที่ใหญ่โตนะครับอาจจะต้องมีการมาฝานเอาออกมีการเลาะเอาซีสต์ถุงน้ำนี้ออกนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับสภาพของเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับปรับสภาพภายในอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานนะครับให้แน่ใจว่าหายขาดจากเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆอาจจะต้องมีการผสมเทียมข้างนอกนะครับแล้วก็เอาไปฝังตัวที่เยื่อบุโพรงมดลูกภายในโพรงมดลูกปัจจุบันเทคโนโลยีในเรื่องของการช่วยการเจริญพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกิฟต์ทำอะไรพวกนี้นะครับต้องถือว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
วิวัฒนาการค่อนข้างก้าวหน้านะครับแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องได้ไข่ที่มีคุณภาพดีเราต้องได้อสุจิที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
แล้วเอามาผสมเนี่ยการฝังตัวเนี่ยเราอาจจะใช้เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยเป็นตัวช่วยปรับสภาพพื้นดินพื้นเยื่อบุโพรงมดลูกให้เหมาะในการฝังตัวได้ไม่ค่อยยากมากนักนะครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์แต่ถ้าอยากมีลูกเนี่ยก็อย่างการ ผสมอย่างที่คุณหมอบอกและฉีดเข้าไปเนี่ยอันนั้นยังได้อยู่ยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ยังมีโอกาสครับการผสมเทียมอะไรพวกนี้นะครับผสมข้างนอกแล้วก็เราก็ฉีดเชื้อเข้าไปหรือว่าฉีดเอาตัวอ่อนเนี่ยเข้าไปฝังตัวภายในโพรงมดลูกเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าสำเร็จเนี่ยไอ้ช็อกโกแลตซีสต์กับคุณแม่ท่านนี้ก็จะหายกันไปเลยอย่างนั้นไหมคะ
ก็จะ มันก็จะหายหรือว่าบรรเทาอาการลงไปเยอะเพราะอย่างที่เรียนนะครับว่าขณะที่ตั้งครรภ์เนี่ยประมาณ40สัปดาห์เนี่ยนะครับจะไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยเนี่ยไปรดน้ำพรวนดิน
อืมค่ะ
เซลล์ที่จะอาจจะเจริญเติบโตกลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าเป็นถุงน้ำรังไข่หรือเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอกาสจะหายก็จะมีค่อนข้างสูง
อืมค่ะคราวนี้เรามาดูสาเหตุกันหน่อยค่ะคุณหมอว่าสาเหตุช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมาจากอะไรคะทำไมคนเป็นกันเยอะจังเลยนะคะ
ฮัลโหลขอใหม่สิครับสัญญาณเสียงไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะคือคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์ค่ะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมาจากอะไรคะแล้วก็ทำไมบ้านเราเนี่ยเป็นกันเยอะจังเลย
ก็สาเหตุที่ชัดเจนเนี่ยยังไม่ค่อยมีประเด็นนะครับยังไม่ทราบชัดเจนว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จากการศึกษาวิจัยเนี่ยเขายังเชื่อในเรื่องของทฤษฎีของการไหลย้อนของเลือดประจำเดือนนะครับแล้วก็ทำไมปัจจุบันเนี่ยการวินิจฉัยเนี่ยสามารถจะพบได้เยอะขึ้นนะครับผู้หญิงไทยเป็นมากขึ้นเพราะว่า
อืม ค่ะ
เทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาการในเรื่องของการดูแลรักษาการอัลตราซาวด์เนี่ยเราทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะตรวจวินิจฉัยได้ตั้งแต่ขณะที่ถุงน้ำมันยังไม่ใหญ่มากนักนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการส่องกล้องเข้าไปวินิจฉัยนะครับเพื่อช่วยในการวินิจฉัยเดี๋ยวนี้เราก็ทำมากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ตรวจพบได้มากขึ้นเพราะว่าการวินิจฉัยเราทำได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ไม่น่าแปลกใจอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีของแพทย์ไทยนี่ในปัจจุบันเนี่ยเราก้าวล้ำพัฒนาไปทัดเทียมนานาระยะประเทศได้นะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะอืมคราวนี้ ไม่อยากจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมีโอกาสเลี่ยงไหมคะต้องดูแลตัวเองยังไงคะคุณหมอ
ยากครับต้องบอกเลยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนก็ไม่มีปัญหาบางคนก็มีปัญหานะครับเราคงจะไม่สามารถจะเดินเอาหัวห้อยไปนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยการไหลย้อนเนี่ยมันจะเกิดได้ไม่ว่าเวลาสถานการณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในช่วงเวลาไหนของอายุครับ
อืมค่ะ
เราไม่สามารถจะเอาจุกก๊อกไปอุดตรงท่อนำไข่ทำให้มันไม่มีการไหลย้อนมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโรคนี้จริงๆต้องถือว่าเป็นโรคที่ท้าทายความสามารถของมนุษยชาตินะครับโดยเฉพาะสูตินรีแพทย์นะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เรายังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เมื่อเราหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้แล้วว่าเราจะรักษาป้องกันยังไง
อื มค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเผอิญเราเป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้วเผอิญคุณหมอช่วยให้เรามีลูกได้ลูกนี่มีโอกาสที่จะ เป็นตรงนี้ด้วยไหมคะคือมันจะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับโรคนี้ไม่ได้เป็นพันธุกรรมไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ไม่ได้ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกอะไรนะครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแหมเราจะดูแลตัวเองให้ดียังไงเนี่ยถ้าเกิดเลือดมันไหลย้อนไปเองเนี่ยเราก็ไม่รู้จะยังไงเนาะคุณหมอ
ใช่ครับคำแนะนำก็คือถ้าเกิดสงสัยนะครับว่ามีอาการผิดปกติอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอบเดือนที่มามากนะครับปวดท้องเมนมากนะครับและที่สำคัญก็คือมีลูกยากอะไรพวกนี้นะครับเวลามีเพศสัมพันธ์มีอาการเจ็บเนี่ยนะครับก็ไปพบแพทย์ซะหน่อยแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยสูตินรีแพทย์ก็จะแนะนำผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยควรจะไปพบแพทย์ตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็เช็คมะเร็งปากมดลูกปีละ1ครั้งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปทำสม่ำเสมอปีละ1ครั้งเนี่ยโอกาสที่จะพลาดหรือว่า miss เรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือถุงน้ำรังไข่ช็อกโกแลตเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ
อืมค่ะนะคะคราวนี้มาถึงคำถามจากคุณผู้ฟังกันบ้างค่ะคุณหมอขามีถามมาบอกว่าเคยเป็นค่ะแล้วก็ไปผ่าตัดออกแล้วหลังจากนั้นอีก2
ครับ
ปีเนี่ยกลับมาเป็นอีกคุณหมอบอกว่าต้องฉีดยาคุมตลอดเท่านั้น อันนี้ยังไงเอ่ยมีวิธีรักษาแบบอื่นอีกไหมคะคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ฮอร์โมนไปยับยั้งนะครับการฉีดยาคุมนะครับฮอร์โมนจากยาคุมเนี่ยมันก็จะไปปิดสวิตช์ปิดโรงงานที่รังไข่นะครับรังไข่ก็จะไม่ไปรดน้ำพรวนดินก็จะอาจจะทำให้ไอ้ถุงน้ำเนี่ยมันมีการฝ่อเล็กลงแล้วก็ไม่มีการโตขยายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เท่าที่เดาดูก็น่าจะเป็นได้ว่าการวินิจฉัยเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ในคนไข้รายนี้เนี่ยน่าจะเจอในขณะที่ขนาดยังเล็กๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การใช้ยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยอาจจะเอาอยู่ในเรื่องของการยับยั้งไม่ให้มันโตขึ้นไม่ให้มันขยายใหญ่มากขึ้น
อื ม
และต้องเรียนรู้ไว้อย่างนะครับว่าคนที่เคยมีประวัติเป็นเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะครับหรือถุงน้ำช็อกโกแลตเกิดขึ้นที่รังไข่แล้วเนี่ยโอกาสเกิดเป็นซ้ำย่อมมีสูงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณจะไม่มีโอกาสเกิดเป็นซ้ำก็ต่อเมื่อคุณเข้าสู่วัยทองรังไข่หยุดทำงานรังไข่ปิดโรงงานไปแล้วไม่มีการสร้างฮอร์โมนไม่มีการไปรดน้ำพรวนดินกระตุ้นทำให้เซลล์มันโตขึ้นแล้วก็เกิดเป็นถุงน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อย่างที่บอกว่าคุณก็มีปัจจัยเสี่ยงเพราะว่าเคยมีประวัติว่าเคยเป็นมาแล้วแล้วก็เคยไปผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องตรวจภายในเช็คไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ยังโชคดีว่าครั้งนี้อาจจะเจอเมื่อตั้งแต่ยังขนาดยังเล็กๆอยู่อาจจะแค่ประมาณ1
ค่ะ อืม
เซน
ค่ะ
การใช้ฮอร์โมนจากยาฉีดคุมกำเนิดก็อาจจะเพียงพอในการที่จะปิดสวิตช์
อื ม
ไม่ให้รังไข่มันสร้างโรงงานออกมากระตุ้นในเรื่องของถุงน้ำให้มันเจริญเติบโตขึ้น
อืมค่ะฟังดูแล้วเนี่ยแหมโอกาสมีลูกนี่ยากจริงๆเพราะว่ารักษาด้วยการฉีดยาคุมอีกต่างหากคุณหมอ
ก็ต้องถือว่าจริงๆมันมีฮอร์โมนอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่เป็นฮอร์โมนฉีดจากยาคุมนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงราคามันจะค่อนข้างแพงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกอื่นนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ฮอร์โมนจากยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยมันจะดีและถูกก็คือไม่แพงด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพก็ใกล้เคียงกับวิธี
อืมค่ะนะคะอีกคำถามหนึ่งคุณหมอขาถามมาบอกว่ามีประจำเดือนเนี่ยเป็นลิ่มเลือดนะคะแต่ว่าไม่มีอาการปวด มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคนี้ไหมคะแล้วก็ถือว่าปกติหรือว่าผิดปกติกับการที่มีประจำเดือนออกมาเป็นลิ่มเลือดเนี้ยค่ะ
คือการที่มีประจำเดือนออกมาเป็นลิ่มเลือดก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นลิ่มขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลิ่มขนาดเท่ากับชิ้นตับเท่ากับเหรียญ10
ค่ะ
บาทใหญ่มากขนาดนี้ก็อาจจะต้องไปตรวจดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้องเข้าใจนะครับว่าประจำเดือนหรือรอบเดือนของผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เลือดนะครับไม่ใช่น้ำเลือดอย่างเดียวจริงๆมันคือเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือวอลเปเปอร์ที่บุอยู่ภายในโพรงมดลูกที่มันมีการหลุดลอกออกมาแล้วมันก็มีการย่อยสลายด้วยตัวมันเองจนกลายเป็นของเหลวคล้ายเลือดนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เลือดเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีที่มีลักษณะประจำเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเป็นลิ่มเลือดยิ่งชิ้นใหญ่เท่าไหร่เนี่ยควรจะต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าโอกาสที่ผนังมดลูกจะหนาเซลล์ผิดปกติเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมการไปตรวจเนี่ยจำเป็นจะต้องไปตรวจในช่วงที่เรามีประจำเดือนไหมคะหรือว่าต้องรอให้ประจำเดือนหมดก่อน
ก็ควรจะให้ประจำเดือนหมดนะครับควรจะให้ประจำเดือนหมดแล้วก็รอดูสักนิดหนึ่งส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำประมาณ 7-10 วันหลังจากที่ประจำเดือนมาสุดท้ายหมดนะครับเพื่อง่ายต่อการตรวจภายในแล้วก็การตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าประจำเดือนมาเยอะมากเลือดมาเป็นสึนามิถล่มทลายมากัน7
อืม อืมค่ะ
วัน 8 วันเป็นอาทิตย์ยังไม่หมดเนี่ยนะครับก็ไปพบแพทย์ทั้งที่ตอนนั้นมีเลือดเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะสามารถจะเอานะครับส่วนของชิ้นเนื้อของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยไปตรวจได้นะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะท้ายสุดคุณหมอมีอะไรจะฝากสุภาพสตรีเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคนี้สักนิดหนึ่งไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือเรื่องของถุงน้ำรังไข่ช็อกโกแลตเนี่ยนะครับเป็นโรคที่พบบ่อยนะครับในกลุ่มสุภาพสตรีวัยเจริญพันธุ์และที่สำคัญก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมีภาวะนะครับปวดรอบประจำเดือนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเมนมามากผิดปกตินะครับภาวะมีบุตรยากหรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ
ขณะมีเพศสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเวลาขับถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจก็ไปพบสูตินรีแพทย์ตรวจภายในเช็คอัลตราซาวด์ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่รังไข่ทั้งสองข้างเนี่ยมีซีสต์มีถุงน้ำอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าการรักษาก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับอาการด้วยถ้ายังเป็นน้อยๆอยู่เราอาจจะใช้เรื่องของฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนจากยาเม็ดคุมกำเนิดยาฉีดนะครับหรือว่าเป็นยาที่สำหรับฉีดเพื่อยับยั้งการกระตุ้นของรังไข่นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการรักษาภาวะดังกล่าวได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถวินิจฉัยได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการตรวจอัลตราซาวด์หรือการส่องกล้องเข้าไปดูภายในอุ้งเชิงกรานเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการวินิจฉัยได้ค่อนข้างดี การรักษาก็จะรักษาได้ค่อนข้างทันท่วงทีนะครับ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยประเทศเราก็ต้องการให้คนมีลูกเยอะๆแต่ว่าคนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เองเนี่ยก็เป็นช็อกโกแลตเป็นไอ้ช็อกโกแลตซีสกันค่อนข้างเยอะแล้วจะยังไงดีล่ะคะคุณหมอ
ก็ผมถือว่านะครับตอนนี้ก็คงจะต้องมีการประเมินตัวเองนะครับบางคนเนี่ยมุ่งมั่นทำงานซะจนลืมนะครับลืมสุขภาพร่างกายของตนเองเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังกล่าวอย่างที่บอกแล้วนะครับปวดท้องเมนรุนแรงประจำเดือนมาเยอะออกมาเป็นลิ่มเลือดมากๆเนี่ยนะครับมีอาการผิดปกติแต่งงานตั้งนานยังไม่มีบุตรเนี่ยก็ควรไปตรวจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
บางคนก็ทำงานซะจนประเภทแบบว่าลืมอายุลืมเวลาไปเลยนะครับเพราะว่าอายุยิ่งเยอะมากขึ้นนะครับโอกาสในการความสามารถในการที่จะตั้งครรภ์มีบุตรตามปกติถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีในการช่วยไม่ว่าจะเป็นการทำกิฟต์ทำอิกซี่การผสมข้างนอกไปฝังข้างในอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคุณภาพไข่ไม่ดีคุณแม่อายุมากเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จปฏิสนธิได้หรือแม้กระทั่งเกิดการตั้งครรภ์ต่อไปก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้น
และที่สำคัญค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพวกนี้ค่อนข้างแพงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเก็บเงินมาตั้งเยอะก็เสียไปหมดกับเรื่องของ
อืม
ค่ารักษาพยาบาลตรงนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงอย่าทำงานจนลืมนะคะลืมเผลอแป๊บเดี๋ยวอ้าวหลักสี่เข้าไปละอย่างเงี้ยจะมีโอกาสที่จะมีลูกยาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะค่ะวันนี้สวพ 91เรานะคะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มานพชัยธรรมคันโทค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับยินดีมากครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีช่วง919ทันโรคนะคะเราก็จะมีการไลฟ์สดแบบนี้ติดตามได้นะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นวันนี้ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ